60 วินาทีรู้ครบ จบเรื่องรถกับมิสเตอร์ B-Quik เลือกขนาดยางอย่างไร ให้เหมาะกับการใช้งานของคุณ 1. เส้นผ่านศูนย์กลางของล้อ เส้นผ่านศูนย์กลางลดลง ประหยัดน้ำมันเพิ่มขึ้น แต่ประสิทธิภาพในการควบคุมขณะขับขี่อาจลดลง เส้นผ่านศูนย์กลางเพิ่มขึ้น รถสูงขึ้น สามารถข้ามสิ่งกีดขวางได้ง่ายขึ้น แต่อาจส่งผลให้อัตราเร่งลดลง 2. ความกว้างของหน้ายาง ยางหน้าแคบ รัศมีวงเลี้ยวแคบลง ประหยัดน้ำมันมากขึ้น แต่การยึดเกาะถนนอาจจะลดลง ยางหน้ากว้าง ยึดเกาะถนนได้ดีขึ้น แต่จะกินน้ำมันเพิ่มขึ้น 3. ความสูงของแก้มยาง แก้มยางเตี้ย ประสิทธิภาพในการเข้าโค้งดีขึ้น แต่จะรับแรงกระแทกได้น้อย แก้มยางสูง ให้ความนุ่มนวลในการขับขี่ รองรับแรงกระแทกได้ดีกว่า พบกับโปรโมชั่น B-Quik Big Deal ลดสูงสุด 1,500 บาท เมื่อเปลี่ยนยางมิชลินจำนวน 4 เส้น พร้อมผ่อน 0% นานสูงสุด 10 เดือน ที่ B-Quik ทุกสาขาทั่วประเทศ สอบถามเพิ่มเติมโทร 1153 ครบทุกบริการเรื่องรถต้องที่ B-Quik